สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผมในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรี่ย์ ดองบี้ V สอง กันนะครับผม ซึ่งใน อี พี นี้นะครับผมก็จะมาทำการ อัปเดตทีมแล้วกันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมจะทำตัวโคโลโบ พี ร้อย เป็นตัวแรกของทีมแล้วนะครับผม ซึ่งเดี๋ยว แผนที่ผมจะทำต่อนะครับผมก็คือการทำเจ้าตัว Sally Idol ให้เป็นร่างเก้าดาวนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ขาดแค่โพทัสอ่าโทพาสทะเลทรายนะครับผมมีแค่เก้าชิ้นนะครับผมก็จะสามารถทำเจ้าตัว Sally Idol เป็นเก้าดาวได้นั่นเอง ซึ่งถ้าได้ ความสามารถเป็นหยุดศัตรูออกปฏิบัติการหรือว่าหยุดห้าวิก็จะ โหดแบบเบิ่มบั่มซัมเบ้เลยนะครับผม โอเคครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ ลุ้นในบิงโกนะครับผมให้มันออก อ่าโทพาสท่าแสงนะครับผมนะนี่นะครับผม นี่นะ ก็เดี๋ยวคืนนี้สี่ทุ่มผมก็คงจะมาลุ้นบิงโกอีกนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก่อนอื่นก็ขอทำการรับ แล้วไปทำการตีบวกตัวโคลโบ พี ร้อยตัวที่ผมจะทำกันดีกว่านะครับผม ซึ่งตัวที่ผมจะทำก็คือบาดีกาดีนั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ตีบวกเข้าไปก็จะเป็น บวกสิบแล้วก็ พี ห้าสิบแล้วนะครับผม ซึ่งอ่าตัวธรรมดาที่ผมมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวนะครับผมก็ พี ห้า ทั้งหมดเลยนะ ก็จะเป็น พี ร้อยโคโลโบตัวแรกของ ไอ ดี ผมนั่นเองนะ โอเคครับผม อ่ะเราไปตะลุยกันในโหมด stage ยากกันดีกว่านะครับผม ซึ่งตอนนี้ทีมของผมที่ผมได้ทำมานะครับผมก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยนะ ก็จะปั้นเจ้าตัวบราวปลากระทงนะครับผมหรือว่าบราวปลาฉลามขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับผม เพื่อความโหดแบบบึ้มบั่มซัมเบ้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวคงจะปั้นบาวล็อกเสร็จก็คงจะปั้นนาฬิกาปู่ต่อนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ทีมของผมมันค่อนข้างที่จะมาทาง combo อ่า ตัดแร่เหรอ ตัดแร่หนึ่ง ตัดแร่สองนะครับผม หยุดห้าหนึ่งสอง ตัวที่สามก็จะมาจากซันลี่ไอดอลนะ แล้วก็ตัวค้ำเป็นบาวปากระทงนะครับผม โอเคก็ไปตะลุย stage ยากกันดีกว่านะครับผม สำหรับ stage ยาก ไอ ดี นี้ผมอยู่ที่ด่านหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ซึ่งอีกแค่ห้าด่านก็จะเคลียร์แล้วนะครับผม อ่า ไอ ดี นี้เดือนนี้ผมคงจะไม่เปิดกาชานะ เพราะว่าแบบเพิ่งปั้นบาวล็อกนะครับผม บาวล็อกผมยังไม่ max เลยนะ โอเคก็มานี้นะครับผมอ่าโอเคก็มาเล่นกันดีกว่านะครับสำหรับ stage ยากนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับผม แต่ว่าผมใช้เป็นเจ้าตัวโคนี่สายใหม่ก็อาจจะไหวก็ได้นะ อ่าผมได้ใส่บาวปลากระทง บาวปลากระทงผมไม่มีนะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนทีมมันก่อนแล้วกันนะครับผม เอาบาวโซลัสออกแล้วก็เอาบาวปากกระทงใส่มาแทนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ มาดูนะครับผมว่าผมจะไหวหรือเปล่าสำหรับ stage ยากในด่านนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนนะ ซึ่ง ไอ ดี นี้ผมไม่ได้ตั้งเป้าเป้าหมายแบบอ่าดอมบี้เจ็ดพันนะ เพราะฉะนั้น ruby ที่ผมจะเก็บไปเปิดนะครับผมก็จะเป็น รอบเกียร์คริสต์มาสนะครับผมทั้งหมดเลยนะอ่าไม่ทั้งหมดหรอกก็อาจจะเปิด จนกว่าจะได้เกียร์ที่พอใจนะครับผมแล้วก็เอา ruby ที่เหลือไปเปิดเกียร์ collabo ในรอบนั้นนะเพราะว่ามันเป็นเกียร์ ช่องกลางแล้วก็ช่องท้ายนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี นี้ผมต้องการ เกียร์ช่องกลางแล้วก็ช่องท้ายช่องท้ายที่ต้องการมากๆเลยนะเพราะว่า เกียร์ช่องท้ายผมไม่มีเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ โอเคก็น่าจะผ่านได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับผม นะครับผมนะหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม จะนะเยอะไปไหนเนี่ยโอเคครับ ก็เจ้าตัวหน้ากากอีกานะครับผมค่อนข้างที่จะถึกเลยนะ แบบถึกแบบ ถึกแบบบึกบึนนะครับผมแบบโอ้โหยังนานนะครับ แต่น่าจะผ่านได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับผมโอเค ก็ขอทำการเล่นไปก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเหมือนกันนะครับโอเคก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับด่านนี้หรือเปล่าเอ่ย โอเคครับก็ขอทำการเล่นกันก่อนละกันนะครับผม
Yeah. Oh, you fucking with the man, girl. You throw it right back, no, I like that. I'ma bite back, you know I become a fan, girl. The way you throw back like a Kodak, girl, you own that. Cruise around without a plan, girl. We'll never go back, girl, you know that. You were so bad, let's just spend a couple grand, girl. You know you're fucking with the man, girl. Yeah. Oh, you could have been a good girl, but instead you chose a real world. Yeah, you've always been a savage. Oh, you've always been a bad chick. I don't care if you got issues. Daddy left, but I'm with you. So come with me and never look back. We're living life like a badass. Oh, you could have been a good girl.
โอเคครับก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ไหวนะครับผม แต่ผมก็สงสัยแหละ ไอ ดี นี้มันไปได้ไงนะ น่าจะมีอ่าน่าจะเพราะว่ามีตัว reset เป็นฟรีเลนแล้วก็ดาวินชีแล้วก็ค้ำเป็นไทจินะครับผม โอเคครับก็ ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้นะ ตอนนี้ ไอ ดี นี้ของผมมีอะไรให้ทำบ้างเลยเหลืออะไรให้ทำไหมอะ หอคอย หอคอยก็ไม่ไหวนะน่าจะติดไหวนะครับ อืม บาริกาดีผมตีบอกไปแล้วยังตีบอกไปแล้วแหละใช่ครับผม วัตถุดิบในการทำ บิงโกผมก็เคลียร์ไปแล้ว เขาวงกตก็เพิ่งเล่นไปนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเล่นเขาวงกตกันหน่อยก็ได้นะครับผม เหลือสามกุญแจนะ ซึ่งในดีนี้ผมก็คงจะพยายาม จบอันดับสูงๆให้ได้นะครับผมเพื่อรับรูบี้นะครับแล้วก็ตกกาชานะ โอเคครับพอเรนเจอร์มาเลย อ่าสำหรับแผนนะ อ่าตอนนี้ผมกำลังตัดชั่งใจอยู่นะครับผมว่าจะทำ ลูเดียสอีกตัวแล้วก็ ตีบวกไปเลยหรือว่าจะ อ่ารอกบเก้าดาวให้ครบนะแต่ว่าผมก็เสียดายอยู่นะครับผมที่จะเอา ลูเดียสไปตีบวกนะครับผม ก็ถ้าได้กบเก้าดาวจากกิจกรรมบิงโกนะครับก็ หนึ่งแถวนะได้กบเก้าดาว ก็จะเป็น ลูเดียสผมก็จะเป็นบวกสามนะครับผมแล้วก็ถ้าเราทำอ่าลูเดียสอีกตัวนะครับเป็นเก้าดาวก็จะ เป็นลูเดียสเก้าดาว max เลยนะแล้วก็จะเป็น พี ห้าสิบนะครับผม แต่ว่าผมขาดน้ำยาอยู่ทั้งหมดหกอัน เดี๋ยวก็คงจะรอดูวันอาทิตย์นะครับผมว่าผมฟาร์มถึงหรือเปล่า ถ้าฟาร์มถึงผมก็จะทำลูเดียสเก้าดาว max อีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ตีบวกลูเดียสให้เป็นเก้าดาว max นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคไปตะลุยเขาวงกตกันต่อดีกว่านะอ่าโอเคครับผม เขาวงกตเขาวงกต สองรอบนะครับสำหรับเขาวงกตนะ อ่าด่านต่อสู้แบบแบ่งครึ่งนะครับผม ที่จริงถ้าใครปั้นด้วยตัวแซลลี่รถเข็น max ก็ชิวๆนะสำหรับผมอะ คือแบบเราก็เอาแซลลี่รถเข็นไว้ทีมสองนะครับแล้วก็ ให้มันเลียนแลบเดียวนะครับผมก็จบเลยนะสำหรับถ้าใครเล่นเลเวลหนึ่งนะครับผม โอเคครับแล้วก็กุญแจสุดท้ายเป็นกล่องนะครับผม โอ้ยเรียบร้อยครับผม อ่าต่อไป พี วี พี ไอ ดี นี้ โอเคครับผมเรามา พี วี พี กันก่อนปิดคลิปแล้วกันนะครับผม ไอ ดี นี้ทำเป็นนานาโฮชิเก้าดาวเลยนะสงสัยน่าจะชอบนะครับ โอเค ก็อนิเมะอ่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นสองก็เพิ่งจบไปนะแล้วก็ประกาศทำซีซั่นสามซึ่งผมก็ หวังลึกๆนะครับว่าจะเอาซีซั่นสามมา collabo อีกรอบนึงนะครับผม ซึ่งในซีซั่นสามน่าจะเป็นการต่อสู้กับอ่า ออกโตฟานะถ้าผมจำไม่ผิดสำหรับอ่าเกิดชาตินี้นะครับผมเพราะว่าผม ก็ตามตามนิยายอยู่แหละ ซึ่งอีกนานนะครับผมหรือไม่ก็รอซีซั่นสี่เลยก็ได้นะตอนที่สู้กับ ออสเตดนะครับผมซึ่งตอนนั้นก็จะมีเอลิสกลับมานะเพราะว่าแบบ อ่าก็จะได้มาคนอ่าตัวละครจะได้มาครบๆเลยนะก็จะเป็นลูเดียส ซิลฟี่นะครับผมแล้วก็จะเป็นล็อกซี่เอลิสแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ขอให้เป็นออสเตดแล้วกันนะ ซึ่งก็หวังหวังลึกๆนะครับผมว่าจะมาแบบนี้นะครับเพราะว่าส่วนตัวผม อ่าตอนนี้ผมยกให้เป็นอนิเมะขึ้นหิ้งในใจผมเลยนะตอนนี้สำหรับเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับผม โอเคก็ ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจที่ผมปั้นลูเดียสเก้าดาว max หลาย ไอ ดีนะครับผมโอเคครับทีมต่อมาเป็นเมกูมิน ซึ่งอ่า collabo ในเดือนหน้า อ่า ก็พี่ทีเคก็ทำการ อ่าพูดมาว่าเป็นพิเศษนะครับซึ่งก็ไม่รู้จะเป็นพิเศษยังไงจะพิเศษใส่ไข่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม โอเคครับทีมมันก็วนๆแต่แบบทีมตึงๆนะต้นสัปดาห์อยู่นะครับผมโอเคทีมนี้ ก็ไม่ต้นละสิกลางสัปดาห์แล้วนะก็ไม่กลางหรอกก็วันอังคารแล้วนะครับผม โอเคไปครับผม นั่นแหละนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเรื่องอะไร ซึ่ง แนวต่างโลกมันมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วอ่ะ ขอเป็นแนวธรรมดาบ้างก็ได้นะครับผมแบบต่อสู้ธรรมดาแบบ บากิอะไรประมาณนี้นะ แบบโตเกียวรีเวนเจอร์อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ว่า ก็มีความคาดหวังอยู่ในใจลึกๆนะครับ ว่าจะเป็นเรื่องดังหรือเปล่านะ ทีมต่อมาครับเป็นเมกุมิน ปู่นะครับผม แล้วก็ซิลฟี่นะ อ่าไม่สิร่างนี้ต้องเป็นฟิตนะครับผม ก็นั่นแหละ นั่นแหละนะครับผม ก็ติดมาจากอนิเมะนะ โอเคครับผมปล่อยเรนเจอร์ไปเลย ก็ ก็ถ้ามันเป็นเรื่องดังจริงก็ขอเป็นเรื่องที่โหดด้วยนะครับผม เอาจริงโคลาโบที่แล้วดิจิมอนถามว่าดังไหมสำหรับผม ผมว่ามันก็ดังสำหรับผมแหละ เพราะมันมันอยู่คู่กับผมมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับผม ก็ถามว่าถ้าถามว่าเก่งไหมหรอ ผมว่ามันเก่งแค่ตัวเดียวอะไทจิค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผม สำหรับยามาโตะผมคิดว่ามันงั้นๆอะแต่ถ้าถามความเท่ผม ผมว่าผมว่ามันเท่นะสำหรับยามาโตะ อ่าหลายคนก็สงสัยว่า รู้ได้ไงว่ามันไม่ได้เก่ง ก็ผมก็มี ไอ ดี ที่มียามาโตะอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปเฉยๆนะครับผม ก็จริงๆก็จะทำคลิป ไอ ดี นี้แหละ แต่ว่า ผมลบคลิปทุกอย่างไปก่อนนั่นแหละนะครับผม อ่ะอยู่ไหนเอ่ย ซึ่ง ไอ ดี นี้ผมก็ไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วนะ อ่า อยู่ไหนเอ่ย ชื่ออะไรอ่ะ ผมจำชื่อ ไอ ดี ตัวเองไม่ได้ อ่า อยู่ไหน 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 อืม อืม หรือว่าผมเตะออกกิวไปแล้ว อ๋อ นี่นี่นี่อยู่นี่ครับผม ก็เป็น ไอ ดี นี้เลยนะ ซึ่งถามว่าตัวมันค่อนข้างสวยไหม อ่า ไอ ดี นี้ผมเพิ่งเข้าล่าสุดไป คลิป อ่า คลิปเปิดกาชานะครับ มูลนักปั่นนะ ก็หลายๆคนก็อาจจะเห็นละ โอเคครับ ก็ไปตะลุย พี วี พี กันต่อดีกว่านะครับผม อีกสักสองรอบ โอเคครับสำหรับทีมนี้เป็นไทจิแล้วก็ลูเดียส อืม ได้แหละ ผมคิดว่าไหวนะ โอเคครับผม เพราะว่าทีมผมมันค่อนข้างที่จะตึงแบบบึมบัมซัมเบ้นะครับผม โอเค โดนกดแช่แข็งมาก่อนเลยนะ ซึ่งไอดีนี้ผมเสียดายมากเลยตอนที่เปิดล่าบาวยมทูตมันไม่ได้นะครับผม ถ้าได้บาวยมทูตมานี่ไอดีนี้ผมแบบ โหดแบบโหดเลยนะครับผม เพราะว่าตัวค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ โอเคครับปล่อยเอามาปล่อยเอามา รู้สึก <laughs> คิดถูกคิดผิดเนี่ย ปั้นบาวปากระทงมานะครับผม รู้สึกว่ามันไม่ค่อยอึดเลยนะ เคไม่น่าไหวแล้วนะครับผม เคก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ขี้เกียจเล่นแล้วนะครับผม เดี๋ยวต้องไปฟาร์มไอดีอื่นอีก โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม